บิ๊กแซมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรทำในฐานะผู้จัดการทีมก็คืออย่าซื้อนักเตะหลังจากจบฟุตบอลทัวร์นาเมนต์คนที่พูดคำนี้ไม่ใช่ผมนะแต่เป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เฟอร์กี้บอกผมว่าดีลล้มเหลวมากมายเกิดขึ้นเมื่อบอร์ดบริหารเห็นแววนักเตะในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์และพยายามจะซื้อพวกเขามาร่วมทีมสิ่งสำคัญก็คือข้อแรกและเป็นข้อใหญ่คือคุณจะได้พวกเขาในราคาที่แพงเกินจริง ดาวเด่นทีมชาติโคลอมเบียตัดสินเกมได้ สร้างความมหัศจรรย์ได้บุคลิกดีครับเป็น playmaker หลังจากนั้นเรอัลมาดริดซื้อตัวเขาเข้ามาด้วยราคาหกสิบล้านปอนด์พร้อมกับ ทุ่มค่าเหนื่อยให้แตะถึงระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ช่วงแรกทำได้ดีครับในยุคของคาร์โล อันเชลติในรอบแรกนะครับฮาเมสยิงไปสิบสามประตูสิบสามแอสซิสต์แต่วันเวลาผ่านไปครับ มันเหมือนพลุที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วค่อยๆจางลงไป
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Main Stand Thailand ของเราครับช่องทางเดิมนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันครับในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่มันคาบเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับทั้งศึกยูโรเองก็ตามศึกโกปา หรือไล่เลียงไปถึงศึกฟุตบอลโลกการแข่งขันฟุตบอล เยาวชนต่างๆเราก็มักจะเห็นใช่ไหมครับว่าเออมันจะมีดีลที่บรรดานักเตะ ดาวเด่นจากทัวร์นาเมนต์นั้นๆนะฮะ มีชื่อเสียงขึ้นมาเนื้อหอมขึ้นมากลายเป็นนักเตะราคาแพงขึ้นมาแต่ก็หลายครั้งครับที่เราเห็นว่าบรรดานักเตะเหล่านี้เนี่ยพอบทสรุปสุดท้ายแล้วกลายเป็นดีลที่ล้มเหลวประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่ามันมีปัจจัยอะไรครับที่ทำให้หลายๆทีมเนี่ยเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะกับการซื้อดาวเด่นของทัวร์นาเมนต์เหล่านี้และถึงขั้นว่าบางคนบางทีมมีข้อห้ามเลยนะครับว่า ต่อจากนี้ไปอย่าซื้อนักเตะที่แจ้งเกิด ในรายการทัวร์นาเมนต์ทีมชาติปัจจัยตรงนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังนะครับอย่างที่บอกครับในแต่ละปีในแต่ละช่วงเวลานะครับมันก็จะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่เวทีใหญ่เนาะนักเตะหลายๆคนก็ลงสนามแล้วก็แจ้งเกิดขึ้นมาถ้ามองแบบเรียบง่ายที่สุดก็คือทัวร์นาเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันคือเวทีหลักครับความสนใจแสงสปอตไลท์มันสาดส่องลงไปและเมื่อตัวเราเองถ้าเทียบกับตัวเราเนาะถ้าสนใจอะไรเป็นพิเศษแล้วก็บางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยครับแต่มันก็เข้าตาเราและถ้ามองไปถึงช่วงเวลาแล้วก็มันเกิดขึ้นระยะสั้นครับเต็มที่ก็หนึ่งเดือนซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยทุกความสนใจจากแฟนบอลมันจะพุ่งตรงมาที่ทัวร์นาเมนต์มันเหมือนเป็นโรคติดต่อครับทุกคนก็จะพูดถึงรายการนี้อ่ะอย่างยูโรสองพันยี่สิบสี่โกปาสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ก็จะคุยถึงแต่เรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งที่มันสร้างความโดดเด่นขึ้นมาครับอาจจะเป็นดาวซัลโวหรือยิงประตูสวยๆขึ้นมามันจึงไม่แปลกครับที่พวกเขาจะพูดถึง ในวงกว้างมากขึ้น กลายเป็นที่สนใจมากขึ้น และโดยเฉพาะยิ่งโลกออนไลน์ปัจจุบันนะฮะโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลอย่างมาก ทุกอย่างมันไปเร็วมากครับ กลายเป็นไวรัล กลายเป็นโพสต์ที่ได้รับการถูกกดไลค์กดแชร์มากมาย มันยิ่งทำให้นักเตะคนนั้นยิ่งโด่งดังขึ้นไปอีก เพียงแต่ว่ามันสวนทาง กับคุณภาพที่แท้จริงครับ คล้ายๆกับกฎของดุลยภาพของสภาวะตลาด มันเหมือนกับว่า supply หรืออุปทานเนี่ยที่มีอยู่แค่หนึ่งเดือนเนี่ยฮะกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ถ้าเทียบกับ demand หรืออุปสงค์ ของบรรดาทีมฟุตบอลที่ต้องการเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วมากครับ โดยอาจจะหลงลืมข้อปัจจัยอื่นๆ ในรายละเอียดปลีกย่อย ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ สมัยที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ มีดีลประมาณนี้เกิดขึ้น พอสมควรกับการซื้อดาวเด่นจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ และปรากฏว่าไม่เป็นไปอย่างหวังครับ เช่นเคลแบลสันครับกองกลางทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี สองพันสอง หรือเอริกเชมบาเชมบาครับกองกลางทีมชาติแคเมรูนจากเวิลด์คัพครั้งเดียวกันปรากฏว่าทั้งสองคนถือว่าล้มเหลวแล้วกันครับกับชุดปีศาจแดง ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เคยพูดคุยกับทางแซมอาราไดส์ครับ ซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของเขานะครับ บิ๊กแซมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรทำในฐานะผู้จัดการทีมก็คือ อย่าซื้อนักเตะหลังจากจบฟุตบอลทัวร์นาเมนต์คนที่พูดคำนี้ไม่ใช่ผมนะแต่เป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เฟอร์กี้บอกผมว่าดีลล้มเหลวมากมายเกิดขึ้นเมื่อบอร์ดบริหารเห็นแววนักเตะในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์และพยายามจะซื้อพวกเขามาร่วมทีมสิ่งสำคัญก็คือข้อแรกและเป็นข้อใหญ่คือคุณจะได้พวกเขาในราคาที่แพงเกินจริงครับอันนี้คือแบบปัจจัยแรกเลยนะฮะเพราะเมื่อได้รับความสนใจครับชื่อ ถูกพาดอยู่บนหน้าสื่อทั้งหลายแหละ มูลค่ามันก็เลยถีบตัวสูงขึ้นแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาแพงเกินจริงนะครับมันรวมไปถึงผลงานที่มันเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ด้วยอย่าลืมว่ารายการแบบนี้เนี่ยระยะเวลามันสั้นมากอย่างที่บอกแหละครับเต็มที่ก็เดือนเดียวบางคนเล่นแค่สามเกมเองแต่ถ้าเกิดมีอยู่ moment หนึ่งที่ คุณสร้างความมหัศจรรย์ช็อตปาฏิหาริย์ขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห ชื่อเสียงยาวครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผลงานที่มันแบบเสถียรของคุณเนี่ยมันโดดเด่นหรือเก่งกาจกับผลงานที่มันเกิดขึ้นระยะสั้นๆตรงนั้นเพราะถ้าเรามองให้ลึกไปอีกครับ รายการทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับมันเหมือนเป็นแบบรายการที่ทำให้คุณนั้นตัวใหญ่ขึ้นหลากหลายปัจจัยครับคุณจะฮึกเหิมขึ้น เพราะต้องการทำเพื่อประเทศชาติเล่นเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นตัวตนของตัวเอง หรือไล่ไปถึงต้องการพิสูจน์ตัวเองครับนั่นหมายความว่าพวกเขาจะมีแรงจูงใจเป็นพิเศษยอมทำทุกอย่างครับเล่นอย่างถวายหัวเพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่าเขานั้นเน่ยเป็นตัวแทนของประเทศชาติได้ดีขนาดไหนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เราจำผลงานอันเปล่งปลั่งของฮาเมส โรดริเกสได้ใช่ไหมครับดาวเด่นทีมชาติโคลอมเบียตัดสินเกมได้ สร้างความมหัศจรรย์ได้ บุคลิกดีครับ เป็น playmaker หลังจากนั้นเรอัลมาดริดซื้อตัวเขาเข้ามาด้วยราคา หกสิบ ล้านปอนด์พร้อมกับ ทุ่มค่าเหนื่อยให้แตะถึงระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ช่วงแรกทำได้ดีครับ ในยุคของคาร์โล อันเชลติ ในรอบแรกนะครับฮาเมสยิงไป สิบสาม ประตู สิบสาม แอสซิสต์แต่วันเวลาผ่านไปครับ มันเหมือนพลุที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วค่อยๆ จางลงไป เข้าสู่ยุคของราฟาเอลเบนิเตส โอกาสน้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นส่วนเกินในยุคของเซรินซีดาน ซึ่งเป็นยุคที่ทัพราชันชุดขาวนั้นทวงความเป็นเจ้ายุโรปกลับมาอีกครั้ง เส้นทางของฮาเมสก็ค่อยๆ หายไปครับ ถูกปล่อยยืมไปให้บาเยิร์นมิวนิกก็ได้ประมาณหนึ่ง ย้ายมาเอเวอร์ตันไล่ไปถึงทีมในลีกกาตาร์อย่างอารายาน เหตุผลหลักๆก็คือคุณสมบัติของฮาเมสมันอาจจะไม่เข้ากับระบบวิธีการของซีนซีดานครับที่เน้นในระบบ สี่ สาม สาม เอาง่ายๆครับ ถ้าฮาเมสจะเล่นตรงกลางจะเบียดใคร ในเมื่อคุณมีลูก้าโมดริชอยู่ มีโทนี่โครสอยู่ แล้วก็กาเซมิโร่ปักหลักอยู่ หรือจะขยับขึ้นไปแดนบน โอ้โห ในยุคนั้นก็ บี บี ซี ก็ขวางอยู่แล้วครับ เบล เบนเซม่า คริสเตียโน โรนัลโด หรือแม้กระทั่งการเบียด แย่งเป็นตัวสำรองตัวหลักนะ บางครั้งฮาเมสยังมีโอกาสน้อยกว่าทั้งอิสโกหรือดาวรุ่งอย่างมาโกอาเซนซิโอด้วยซ้ำไป นั่นคือตัวอย่างที่เราเห็น ภาพชัดๆ แบบคิดเร็วๆนะครับ จากจอมทัพหมายเลขสิบ playmaker ระดับโลกอย่างฮาเมส กลายเป็นว่าการยืนระยะในระดับสโมสรไม่เป็นอย่างหวัง เอาอีกตัวอย่างก็ได้ครับ ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จำได้ไหมครับ เทพนิยายเดนส์ครับ เดนมาร์กที่ตกรอบคัดเลือกไปแล้ว ถูกเชิญเข้ามาแทนที่ของยูโกสลาเวีย ปรากฏว่าคว้าแชมป์ครับ คว้าแชมป์ยุโรปได้ ด้วยการชนะเยอรมนี สองศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศ คนที่เบิกร่องประตูแรกคือจอห์นเจนเซ่นครับ กองกลาง ผมหยิก ยิงไกล สวยงามมาก โอ้โห อาร์เซนอลซื้อตัวเข้ามาเลยครับ ในยุคของจอร์จเกรแฮม ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาในการสวมเสื้อของทัพปืนใหญ่ ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ จอห์นเจนเซ่นอาจจะแค่สอบผ่าน ถ้าตีไปคะแนนเต็มร้อยอาจจะได้สัก หกสิบ คะแนน แต่ความคาดหวังมันมากกว่านั้น เจนเซ่นเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแตะ หนึ่งร้อย นัดครับ ยิงได้แค่ สาม ประตู หรือเอลฮัจจีดิยุบก็ได้ครับ ลิเวอร์พูลในยุคของเชราอูริเย่พยายามอย่างหนักครับ ถึงขั้นว่าตัดสินใจคว้าตัวเขาก่อนที่ฟุตบอลโลก สองพันสอง จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ เพราะเกรงว่าเมื่อจบทัวร์นาเมนต์แล้วค่าตัวของเขาจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่ง World Cup ฉบับเอเชียในครั้งนั้นดิยุบก็แจ้งเกิดจริงๆครับ ให้กับทีมชาติเซเนกัลใส่เกินร้อย รีดพลังแฝงบางอย่างออกมา ทำทุกอย่างในเกมรุกของทีม จนเซเนกัลเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ แต่พอย้ายมาลิเวอร์พูลครับ ถ้าถามเดอะค็อปแล้วก็บางคนอาจจะบอกว่านี่คือหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดในยุคต้นศตวรรษใหม่ เรียกได้ว่าสอบตกเกือบทุกข้อครับ ผลงาน ความสัมพันธ์ ทัศนคติ ร่างกาย ไปหมดเลยครับ ถ้าเราจับจุดตรงนี้เราพอจะเห็นครับว่า นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณเล่นให้กับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ กับเวลาที่คุณทำงานประจำเล่นให้กับสโมสร ความแตกต่างมันมีมากมายครับ เซเนกัลชุดฟุตบอลโลก สองพันสอง กรีซแชมป์ยูโร สองพันสี่ กาน่าฟุตบอลโลก สองพันสิบ ไล่ไปถึงล่าสุดครับ โมร็อกโก ทีมจากแอฟริกาทีมแรกที่ไปถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง เรามองชื่อเหล่านี้ครับ นี่คือทีมที่แจ้งเกิดได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ โดยเฉพาะในฐานะของการเป็นทีมรองกว่า ตั้งรับให้แน่น รอสวนกลับ เล่นในจังหวะฉาบฉวยที่ดี หรือลูกตั้งเตะที่คาดหวังได้ ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันไล่ งัดพลังออกมาครับ มันจึงไม่แปลกครับที่บรรดา นักเตะประเภทแบบปิดทองหลังพระเนี่ย จะแจ้งเกิดขึ้นมาหลายคน เพราะพวกเขามีบทบาทหน้าที่ชัดเจน ไม่ซับซ้อนครับ เล่นเกมรับเข้าไว้ อย่าเสียประตู ซึ่งพออยู่ร่วมกันเนี่ยเราจึงเห็นพลัง พลังมวลรวมเนี่ยทีมแข็งแกร่งขึ้น ไล่ไปถึงความสัมพันธ์ภายในทีม เพื่อนกันคนชาติเดียวกัน มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ต้องปรับตัวในเรื่องของวัฒนธรรมหรือภาษาต่างๆ รวมไปถึงตอบโจทย์แท็กติกของโค้ชในทัวร์นาเมนต์ระยะสั้นๆ แต่พอมาเล่นในสโมสรแล้วก็ความคาดหวังหรือความต้องการมันจะคนละอย่างเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณย้ายอยู่ทีมใหญ่แล้วก็คุณถูกกดดันแน่นอนครับ ว่าคุณต้องเล่นเหมือนกับตอนที่เล่นในทัวร์นาเมนต์ ซึ่งบางครั้งมันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น วิธีการเล่นที่อาจจะแตกต่างไป แท็กติกแตกต่างไป เพื่อนร่วมทีมแตกต่างไป ไล่ไปถึงเรื่องนอกสนามครับ ความเป็นอยู่ อาหารการกินสภาพอากาศภาษา ทุกอย่างต่างหมดเลยครับ มันจึงเกิดวลีตรงนี้แหละครับว่า เวลาเห็นใครที่โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์แล้วก็ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปบนตลาด เพราะสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เวลาเดียวครับ เพราะนี่คือทัวร์นาเมนต์แห่งชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะทำทุกสิ่งอย่างครับ เพื่อให้ตัวเองนั้นทำงานได้ดี พิสูจน์ตัวเอง และพาทีมชาติของตัวเองนั้นไปได้ไกลที่สุด แต่หลังจากนั้นไอ้ passion ตรงนี้ ไอ้อารมณ์ร่วมตรงนี้ มันอาจจะลดน้อยลงครับ กับการเล่นให้กับสโมสร อย่างไรก็ตามนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ไอ้ดีลลักษณะประมาณนี้ ถ้าใครสังเกตมันจะเริ่มลดน้อยลงครับ จะไม่มีความวู่วามเกิดขึ้นให้เห็นบ่อยครั้ง เพราะว่าแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะมีขั้นตอนในการทำงานที่มันละเอียดขึ้นเข้มข้นขึ้นครับ หลักๆก็คือระบบโครงสร้างของสโมสรในยุคนี้นะครับ การลงทุนหรือการซื้อตัวนักเตะใหม่สักคนหนึ่ง มันไม่ได้มาจากแค่การตัดสินใจแค่ผู้จัดการทีมหรือเจ้าของสโมสร แต่มันต้องมีหลากหลายอีกบุคลากรครับ ที่จะเข้ามา ช่วยเหลือให้ข้อมูล นักวิเคราะห์ ฝ่ายคัดสรร ผู้อำนวยการ ทีมงานเหล่านี้แหละครับ จะคอยคัดกรองกัน เพื่อประเมินออกมาว่าการลงทุนมันจะคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า หรือไล่ไปถึงว่าปูมหลังของนักเตะคนนี้นะครับเหมาะสมจริงๆหรือเปล่าเติบโตมาอย่างไรชีวิตพื้นเพของครอบครัวเป็นแบบไหนทัศนคติเป็นแบบไหนพูดได้กี่ภาษาการปรับตัวเป็นอย่างไร คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะอยู่บนโต๊ะของการประเมินทั้งหมดเลยครับ ว่าเราควรลงทุนกับนักเตะคนนี้หรือคุ้มค่าต่อการเสี่ยงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นดาวเด่นจากทัวร์นาเมนต์ช่วงหลังๆก็จะมีการคัดกรองมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วการใช้งานในสโมสรกับการเล่นให้กับทีมชาติบนเวทีใหญ่มันเหมือนเป็นช่องทีวีคนละช่องครับไม่สามารถเอามาประเมินแบบเดียวกันได้จะลงทุนแต่ละครั้งต้องเนียบต้องรอบคอบต้องมีการประเมิน แล้วก็ตัดสินใจ ให้ครบทุกแง่มุมครับพอจะนึกใครออกได้มากกว่านี้ไหมนะฮะ ว่าใครแบบโอ้โดดเด่นขึ้นมาในทัวร์นาเมนต์นี้สุดท้ายล้มเหลวเมื่อย้ายทีมไปสู่สโมสรใดๆก็ตาม ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ นะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามในช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ